นี่คือแผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet คุณภาพที่เชฟมืออาชีพเลือกใช้ มาดูกันว่า GourmetSheet ทำอะไรได้บ้าง มาพิสูจน์กันเลยครับ
แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet ช่วยซับน้ำที่ออกจากเนื้อวัตถุดิบก่อนทอด และยังช่วยซับน้ำมันหลังทอดได้มากที่สุดถึง ยี่สิบ เท่า สำหรับใครที่ชอบน้ำซุปใสจะต้องดูนะครับ ง่ายมากเพียงใช้แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet เป็นตัวกรอง ว้าว ไม่น่าเชื่อน้ำซุปใสมาก ใครที่ไม่ชอบเครื่องเทศปนกับน้ำซุป ง่ายนิดเดียวนำเครื่องเทศที่อยากใส่วางลงบนแผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet แล้วห่อลงต้มได้เลย เศษเครื่องเทศจะไม่ปนในน้ำซุปของคุณอย่างแน่นอน อย่ากระพริบตา เพราะนี่คือการดูดซับที่เยี่ยมยอดมากครับ ใส่แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet ลงไป แผ่น GourmetSheet จะดูดซับฟองและไขมันที่ลอยบนน้ำซุปออกมาจนหมด ทำให้อาหารของคุณดูน่ารับประทานมากๆ
ต้องบอกว่าสารพัดประโยชน์จริงๆ แต่มาดูว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงเลือกใช้แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet เป็นอันดับแรก
ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติเกรดพรีเมียม Virgin Pulp ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาชิโซทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา นำเข้าไมโครเวฟได้เลย ไม่มีสารฟอกขาว ซึมซับได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่า ผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น คุณภาพฟู้ดเกรด สะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไงกันบ้างครับ กับแผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet
พวกเรากดไลค์ค่ะ
แต่ไม่เพียงเท่านี้นะครับ
แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet ช่วยเก็บความสดของผักได้อย่างไม่น่าเชื่อกะหล่ำปลีม่วงครึ่งหัว อีกฝั่งวางไว้เฉยๆ ส่วนอีกฝั่งห่อด้วยแผ่น GourmetSheet ว้าว ยังคงความสดได้ยอดเยี่ยมจริงๆ มาดูที่เนื้อวัวกับเนื้อปลากันครับ GourmetSheet ช่วยลดกลิ่นคาว และคงความสดไว้ได้ ทำให้เนื้อไม่เปลี่ยนสี และยังช่วยลดการเติบโตของแบคทีเรียได้อีกด้วย ยังไม่หมด GourmetSheet ยังใช้ทำความสะอาดจานชามได้อย่างมีอนามัย โดยไม่ทิ้งเส้นใยตกค้าง เห็นไหมว่ามันง่ายมากเลย
สารพัดประโยชน์จริงๆ แผ่นประกอบอาหาร GourmetSheet จากญี่ปุ่น เป็นเจ้าเดียวที่กล้าการันตีความสะดวกสะอาดและถูกสุขอนามัยในการประกอบอาหาร ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์